ฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจ ฟังลำเพลินละมันสะเบิด
สายล่า
หัวใจ
ข่าวหมอลำ
ติ้วก็คือลักษณะการหมุนเป็นวงกลม
โอ้ยมันหยังบูติ้วมิ ได้ยินแต่พักติ้ว
เวลาเราจับมาเรียงแบบนี้เขาก็จะ
ครับติ้ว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 
พ่อให้ลายกินบ่
กินยังอะไรกินยัง ขอบคุณ ขอบคุณบ่ ขอบคุณ ไปถึง ตัดสินอยู่พอโจรู้ป่ะที่นี่เอาพอโจเอิ้นหยัง
พ่อพ่อ พ่อละสิถามว่า
หนึ่งอะไร
หนึ่ง อันนี้อันนี้อันนี้นี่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 
เขาเรียกอะไร
เขาเอ่ยมาอย่าง
หนึ่งขนมจีนสองข้าวปุ้น
บอ
สามขนมเส้น หนึ่งชิ้นเนี่ยหนึ่งชิ้นเนี่ย โอ้หนึ่งจีบ
หนึ่งขีดโบ
มันจะใส่อีก
หนึ่งติ้วหนึ่งจับหนึ่ง
หนึ่งติ้วหนึ่งจับแล้วแต่บาง
ครับขอให้น้องอิงและครอบครัวครับให้ FC ฮัก FC หอมนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ พี่น้องฮักหอมแบบนี้ตลอดไปเด้ออีหล่าครับ ฮักแพงแบ่งปันพี่น้องครับ หญิงเลี้ยงน้ำเลี้ยงลูกชิ้นทั้งวงนะครับ
ครับมาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ บ้านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าเรียกขนมจีนหรือข้าวปุ้น ว่าอย่างไร ส่วน บ้านสายล่าเรียกติ้ว กับจับ นี่แหละครับเป็นอะไรที่สายล่าเห็นคลิปนี้แล้วมีแต่ความสนุกสนานเมื่อสองพ่อลูกคู่บุญได้ เขาเรียกว่ามาเจอกัน ก็ต้องมีเหตุการณ์แบบไหนแบบหนึ่งที่เราได้เห็นแล้วก็มีแต่เสียงหัวเราะอุ๋งอิงถามพ่อโจว่า พ่อจะเรียกอันนี้จะหยิบขนมจีนขึ้นมาความหมายของน้องบอกว่าหยิบความ ขนมจีนขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรทางพ่อโจนึกว่าถามว่าเขาเรียกว่าอย่างไร พ่อโจก็บอกว่าเรียกข้าวปุ้นเรียกขนมจีนไม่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 อันนี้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 หยิบขึ้นมาเรียกว่าอะไรที่เป็นวงวง ก็ความหมายก็เห็นกันแล้วนะครับ ว่า มันเป็นบางพื้นที่ บ้านสายล่า บางคนก็เรียกจับ บางคนก็เรียกติ้ว อยู่บ้านสายล่าอยู่ในภายในครอบครัว ลูกสายล่า แล้วก็ภรรยา ก็เรียกติ้วแต่ สายล่าเรียกจับ บางทีสายล่าก็เรียกติ้ว มันเป็นอะไรที่ คำพูดของเราถ้าเราไปซื้อหรือเราไปกินที่ไหนเราก็ มันเป็นอย่างถ้าไปกินอยู่ในตลาดในตัวเมือง เราก็จะเรียกหนึ่งจับ แต่ถ้าเกิดไปซื้อตามร้านค้าในชุมชนแถวหมู่บ้านก็หนึ่งติ้วเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็นคำพูดที่มันแสดงออกมาเอง มันเป็นอะไรที่อัตโนมัติ เหมือนเราเข้าเมืองเราก็เรียกจับถ้าอยู่ใน พื้นที่บ้านก็เรียกติ้วนี่แหละครับมันก็เรียกได้ทั้งสองอย่างสุดท้ายแล้วมันคือความหมายเดียวกันครับเมื่อวานนี้เป็นไงครับ อยู่ที่อาณาจักรของสาวน้อยอยู่ที่โดม มีการปฐมนิเทศหลายสิ่งหลายอย่าง เป็นอะไรเห็นแล้วสุดยอดที่สุดในปีนี้แต่ อะไรที่สุดของที่สุดก็หนีไม่พ้นเป็นไงครับความดีไม่มีขาย อยากได้ทำเอาเอง ราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อวานนี้เป็นไงครับโอ้โห แจกลูกชิ้นแจกน้ำให้กับ บุคลากรในทีมงาน ในองค์กร ทั้งสองวงทั้งวงหนึ่งวงสอง น้อง เลี้ยงลูกชิ้นเมื่อวานนี้นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เห็นแล้วว่า ความดีของน้องทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อพ่อแม่แม่ FC เขาเห็น ใครเห็นเขาก็ต้องหลงรักเพราะความเป็นมนต์เสน่ห์ของน้องเองของน้อง มันมีแบบธรรมชาติ ไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง เลี้ยง ก็ต้องเลี้ยงทั้งสองวงเพราะว่า ก็เป็นสาวน้อยเหมือนกันสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็คือสาวน้อย อยู่ใต้ชายคาของสาวน้อยและที่สำคัญ ก็เป็นลูกน้องของผู้เป็นพ่อนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นออกมาแล้วมันก็เห็นแล้วมันมีแต่ความสุขเพราะว่า ความคิดของน้องมีแต่คิดในแง่บวกกับคนทุกคน คิดที่จะมีการเอื้อเฟื้อแบ่งปัน น้องไม่นิ่งดูดายเพราะเห็นพี่ๆแดนเซอร์เห็นทีมงานทุกแผนกเขาร่วมด้วยช่วยกัน มาสร้างสรรค์ผลงานนี่แหละครับ ความเป็นอะไรที่คล้ายคลึงกับบอสโจ เขามีวิสัยทัศน์เขามองเห็นเขา มีความคิดที่ดีมีความคิดสร้างสรรค์เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่เราเห็นแล้ว มันก็มีแต่ความสุข ครับคราวนี้สายล่าก็จะมาพูดเกี่ยวกับการปฐมนิเทศของสาวน้อยของ ทั้งสองวงทั้งวงหนึ่งวงสอง เราเห็นแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง บอสก็พูดมาทุกปี ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลของหมอลำ ปีนี้จะไวหน่อยเพราะว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ต้องเปิดวงก่อนวันที่31สิงหาอีกไม่กี่วันเราก็จะได้เห็นความอลังการแล้วนี่แหละครับกฎเหล็ก สายล่าจะได้ยินอยู่ประจำเพราะบอสจะพูดแล้วเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างการทำงาน ร่วมกับ คนหมู่มาก เราจะไว้ใจใครไม่ได้ แม้แต่คนที่เราคิดว่าสนิทที่สุดใช่เฮียหน่อยก็พูดถูกนะครับเราจะไว้ใจใครไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างของที่มีค่า เราต้องเก็บไว้ให้ดีเพราะมันมีปัญหามาเป็นประจำ พอมาถึงฤดูกาลนี้ปีนี้ บอสโจเอาจริงจัดจริง กฎเหล็กทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับ เรื่องสุรายาเมาเรื่องการพนันอันนี้เราก็ได้ยินกันเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ที่มันโดดเด่นมากกว่านี้ก็คือ ผู้จัดการมะเดี่ยวออกมาพูด ตอนแรกสายล่าก็นั่งลุ้นอยู่ว่าเขาจะหยิบตัวนี้ขึ้นมาพูดไหม พอ ผู้จัดการมะเดี่ยวนึกขึ้นได้ พูดออกมาเลยเกี่ยวกับการพูดเขาเรียกว่าการใส่ร้ายกัน ห้ามโพสต์ว่ากันห้าม ตำหนิห้ามอะไรกันทั้งสิ้นน่ะเกี่ยวกับที่เคยเป็นข่าวมาแล้วที่ผู้จัดการมะเดี่ยวออกมาโพสต์เมื่อวันก่อนเกี่ยวกับกินข้าวหวดเดียวกันอย่ามาเผากันมันไม่ดีทำตัวให้น่ารักทำตัวให้เอ็นดูดีกว่าเพราะว่าแฟนคลับ FC เขามีตานี่ครับ ทางผู้จัดการมะเดี่ยวก็พูดแล้ว <coughs> แล้วก็เกี่ยวกับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ทั้ง แฟนคลับ FC ทั้งอะไรประมาณนี้บอสโจก็ได้ออกมาย้ำอีกรอบ พอทางผู้จัดการมะเดี่ยวพูด ทางบอสโจก็ออกมาย้ำเกี่ยวกับแฟนคลับ FC ระบบการจัดการอยู่ข้างหลังเวทีปีนี้ เขาขอ ห้าม บุคคลที่ไม่จำเป็นที่จะเข้าไปหลังเวที ไม่ให้เข้าไป เพราะว่ามันเป็นการบริหารจัดการของเขา เขาต้องคอยเขาเรียกว่า safety zone ในส่วนเฉพาะของหมอลำ ขอให้เป็นพื้นที่ของหมอลำโดยตรง คนที่ไม่เกี่ยวข้องจะเข้าไป อยู่ข้างหลังเหมือนที่ผ่านมาไม่ได้แล้วอันนี้สายล่าเห็นด้วยอย่างยิ่งเพราะสายล่าไปมาหลายๆงาน สายล่าไม่เข้าไปเลยนะครับสายล่าไม่เข้าไปข้างหลังเข้าไปช่วงที่ ยังไม่ทันมืด เข้าไปคุยกับทีมงานคนนั้นไปคุยกับทีมงานคนนี้เข้าไปพูดคุยแต่อันนั้นเราไม่ได้ไป เราไม่ได้เข้าไป ในฐานะยูทูบเบอร์อันนี้เราเข้าไป คือขออนุญาตเข้าไป แต่เราไม่ได้ไปเดินวุ่นวายไปเดินไปหาศิลปินคนนั้นคนนี้โดยตรง เราเข้าไปโดยเฉพาะหาแต่ผู้บริหารเราไปพูดคุย แล้วเราก็ขอตัวออกสายล่าเคยพูดว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่สายล่าเข้าไปขอถ่ายรูปที่จะไปหาอุ๋งอิ๋งแต่ช่วงนั้น ยังเขายังเปิดเสรีเข้าไปได้ สายล่าเลยเข้าไปได้แต่มาช่วงหลังได้ยินข่าวมาว่าไม่อยากให้คนนอกเข้าไปสายล่าก็ไม่เคยเข้าไป เพราะหลายๆครั้ง เมื่อฤดูกาลที่แล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาเล่นอยู่บ้านสายล่าสามงานติด สายล่าไม่เคยเข้าไปข้างหลังเลยแล้วก็ไม่เคยถ่าย วิดีโอแล้วก็ไม่เคยเข้าไปวุ่นวายข้างหลัง แม้แต่ช่วงน้อง check sound สายล่าก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับ สายล่าทำคลิปอยู่คลิปหนึ่งถ่ายบรรยากาศ เพราะว่าวันนั้น มันเป็นอะไรที่ ประจวบเหมาะพอดีก็เลยถ่ายบรรยากาศหน้าห้านให้ดูแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรเพราะสายล่าเชื่อเพราะสายล่ารู้ว่าเขามีกฎเขามีระเบียบเราให้ เขาเรียกว่า ให้ เขา ให้กฎให้ระเบียบเขารักษาไว้ตรงนั้น เราเป็นคนไม่ฝืนกฎใคร เขาให้ถ่ายเราก็ถ่าย เขาไม่ให้ถ่ายเราก็ไม่ถ่ายถึงเขาให้ถ่ายเราก็ไม่ถ่ายหรอกเพราะว่ามันเป็นมารยาท เราเข้าใจดีแต่ที่บอสมาพูดย้ำ เมื่อวานนี้ เป็นอะไรที่สายล่าเชื่อว่าดีที่สุดเพราะว่าหนึ่ง ศิลปินเขาจะได้พักผ่อนส่วนคนไหนที่อยากจะมามอบ มาลัยมามอบทุกสิ่งทุกอย่างเข้าของให้กับศิลปินหน้าห้านดีกว่าทุกคนก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศสวยๆว่าศิลปินคนนี้มีแฟนคลับ FC เยอะบางคนก็ไปข้างหลังนี่ไม่มีจุดประสงค์เลยก็คือเห็นกูกันเข้าไปตามคนนั้นตามคนนี้เข้าไปมันก็เลยเป็นอะไรที่บางครั้งบางคราวช่วงหมอลำทำการแสดงแล้ว คนเข้าไปอยู่ในนั้นที่ยังไม่มีหน้าที่อะไรเลยมันก็จะไปกีดขวางทางพวกน้องๆแดนเซอร์ที่เขาขึ้นลงเวทีกันแต่ล่าเห็นมาหลายงานแล้วเห็นอยู่ในคลิปนี่แหละครับ พอดีมีบอสออกมาพูดอยู่ในปฐมนิเทศเมื่อวานนี้ก็ถือว่าสุดยอดสายล่า เห็นด้วยกับความคิดของบอสทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนจะได้เห็นนะครับครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากสายล่ามาพูดถึงเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงความดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอาเองเหมือนน้องน้องไม่เคยที่จะ ไม่เคยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใครน้องเห็นน้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ตลอดลูกชิ้นเมื่อวานนี้ทั้งลูกชิ้นทั้งน้ำเห็นแล้วก็มีความสุขเห็นแล้วก็สุดยอดที่สุดลูกสาวพ่อโจน่ารักอยู่ตลอดกาลเอาอันนี้ขนมจีนเขาเรียกจับ <laughs> ทางอุบลเขาเรียกจับ เป็นอะไรที่เราเห็นแล้วก็สุดยอดครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ